กราบสวัสดีค่ะพบกันอีกคือเก่าเนาะค่ะกับป้าบนคนอีสานมื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณตาสวัยค่ะ คุณตาสวัยเพิ่นฝันว่า ได้จับไก่ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณตาสวัยได้จับไก่ป่าสิเป็นแนวใดกะไปติดตามเบิ่งเอาน้กันเนาะค่ะ กับความฝันของคุณตาสวัยค่ะ กราบสวัสดีค่ะ
อืมสวัสดีครับ
คุณตาสวัยค่ะ
สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณตาค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณตาสวัยเนาะค่ะ
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นไก่ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณตาสวัยเพิ่นสิให้แนวทางท่านผู้ชมทางบ้านแนวใดก็ฟังไปน้กันเนาะค่ะ กับความฝันของคุณตาสวัยค่ะ ฝันว่าจังไดคุณตา
โอ้ยฝันว่าเห็นไก่ยังว่าได้ไล่ไก่ไก่มันอยู่ในป่าพุ่นไดไก่นั่นไก่แล่นอุบๆมันนึกป่าก็ป่าบ่รกดอกป่าไม้โฉงเฉงแล่นหา มันก็เข้าไปซ่อนอยู่ในหากไม้
อืม ค่ะ
ไม้น่ะมันโละมันโค่นลงเหลือแต่หากมันเงื้องเกิงเริงเกงเลงอยู่
ค่ะ
ว่ามันมานี่มันไปไสว่าเหลียวไปเห็นหางเพิ่น
อืม
อืมบัดนี้เห็นหางเพิ่นแล้วก็เลย จับหางเพิ่นออกมาบัดนี้ก็ จับออกมาแล้วได้อุ้มเอาแล้วล่ะไก่นั่น
ค่ะ
มีหญิงสี่คนแล่นมานี่ว่าไก่ข่อยได้ไก่ข่อยได้เพิ่นว่าโว้ยไก่ไผก็สร้างแล้วมันอยู่ในป่าตัวว่าทุก
อืม
ค่ะ
ข่อยก็สิเอาแล้วว่า
ค่ะ
ไก่จักโตค่ะคุณตา
ไก่ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
เท่านั้นล่ะความพันน่ะก็บ่ได้พันยาวเด้
แต่ว่าผู้หญิงเพิ่นมาจักคนมันผู้หญิง
สี่คนมายิงนั่นจักมันมาหาเห็ดจักมันมาแนวใดก็บ่ฮู้คือกัน
เพิ่นว่าไก่ข้อยไก่ข้อยอย่าไปเฮ็ดไก่ข้อยได้เพิ่นว่าบ่
เออ
เว้าเทิง 3 เทิง 4 คนเลยบ่
เว้าจั่งซี้แล้วมันก็แล่นมานำกันเลยแล่นมานำกันเลย
อืม
ฮ้วยไก่ไผก็เจ้าแล้วมันอยู่ในป่าตัวว่า
ค่ะ
อืม
ไก่นั่นก็บ่ติงแหละโอ้ยจะมันคุ้นจนมันรู้บ่เฮ็ดกระดุกกระดักบ่เห็นดินเห็นหยังจับหางดึงออกมาก็อุ้มเอา
ตัวใหญ่บ่ค่ะคุณตา
โอ้ก็ใหญ่ติผีที่ไก่น่ะไก่เออ
เป็นไก่ผู้บ่
ไก่ผู้
อืม
ไก่บ่คือไก่จั่งซี้ดอกสีมนๆไก่นั่น
อืม
ค่ะ
ตัวใหญ่คล้าย
บ่แม่นไก่บ้าน
ๆ ไก่ป่าหรือไก่บ้านคุณพ่อ
เออมัน คือไก่ขัวนี่ล่ะ
โอ้ ไก่ขัว
หมู่เจ้าบ่เคยเห็นดอกไก่ขัวขามันแดงๆตั่วไก่ขั้ว
โอ ขาสีแดง
เออ หอนมันอยากเป็นจะก๊อดขึ้นจั่งซี้ดอกหอนมัน
หอนหอนใหญ่หรือน้อย
อืม
หอนมันหอนบ่ใหญ่ดอกมันบ่แม่นหอนแบบนี้เดะมันเป็นหอนคือหอนขนนก
ค่ะ
เออ คือเป็นขนนั่นมันโป่งกระเดาะเป็นลายเป็นลาย
อืม
เขาเอิ้นไก่ขัวบ่
เออตัวนั้นไก่ขัวสีมนๆ
อ๋อ ค่ะ แต่ว่าขาแข้งเพิ่นนี่เป็นสีแดง
เออ แดงแต่หัวเข่าพู้น
โอ้
อื
แดงลงฮอดแขนติ่งแดงองตองที่งามคือหยังสีมนๆเทาๆแน่นะ
ค่ะ แล่น
และ
ไก่
เข้าไปในฮากไม้นี่ ฮากไม้เป็นรูบ่คุณลุง
มันก็มันก็เป็นสนอยู่แหล้วนะแล้วมันก็แล่นมาหันข้อยก็เลี้ยวหาอยู่ว่ามันไปไสล่ะคือจังแล่นอุบๆมานี่มันก็บ่แล่นไวปานใดนะ
ค่ะ
เลี้ยวไปเลี้ยวมาโอ้ยมันอยู่ในหากไม้ก็จับเอาหางมันดึงออกมา
ค่ะ
ดึงออกมาเอามาอุ้มมันก็บ่ดิ้นบ่หยังเดะบาดนี้พวกมันยิงเนี่ยเพิ่นว่าแล่นมาห้วยเอาไก่ข่อยเฮ็ดหยังล่ะเพิ่นว่า หัวจะไก่ไผแล้วมันอยู่ในป่าตัวข่อยก็จับเอาทีละ
ค่ะ
โอ้ยเอาไก่ข่อยยังเอ้ยหนอเพิ่นว่า
ได้ให้เพิ่นคืนบ่ล่ะ
โอ้ดิ บ่พอดีหูเมื่อ
ก็เอาเลย
อืม
อืม
ก็แสดงว่าได้เนาะ
ก็พันเท่านั้นติ อือ
แปลว่าได้คือเก่า
ค่ะ
พันเท่านั้นบ่ได้พันยาวดอก
อืม
อ๋อ ค่ะ สิตีตัวเลขเป็นตัวใดน้อค่ะบาดนี้
ใช่ โอ้ยก็เป็นอันนี้ก็ไก่ก็เก่าแล้วล่ะจับ
ค่ะ
จับก็สิเป็นเจ็ดแม่หญิงสี่คนเก้าเจ็ดสี่เก้าสี่เจ็ดนี่ล่ะ
ค่ะ
อื
อืม
สิประมาณนี้ล่ะนะ
มค่ะ
ตีออกแล้วบ่ได้มันบ่ได้ไกลดอก
เพราะว่าผู้หญิงเพิ่นมาสี่คนเนาะ
บ่ได้หลายโตดอก เออ
ผู้หญิงเพิ่นมาน่ะเพิ่นเฒ่าบ่ฮึ
แม่หญิงมันอยู่ทางพุ่นข้อยก็จับไก่อยู่จั่งซั้นอุ้มย่างออกมาพอดีเห็นแม่หญิงแล่นมาหาโห
มาเอิ้นเว้ามาว่าเลย
เออเพิ่นมาว่าข้อยเพิ่นว่าข้อยจับไก่เพิ่น โอ้ก็จับเอาตัวตัวว่าไก่อยู่ในป่าจะไก่ไผไผสิฮู้ว่ามันแล่นมาก็ไก่ป่าตัวว่า
ค่ะ
ค่ะ
ไก่นั้นมันก็บ่ติ่งอยู่ได้ไก่น่ะ
อืม
ข้อยก็เลย
ไก่ก็บ่ติงบ่ดิ้นบ่ดันหยัง
บ่มันไปตำมันทีแรกมันตื่นข่อย มันตื่นข่อยมันแล่นอุบอุบห้วย ไก่ตัวนั่นตัวไล่ไล่ไปไล่มาว่ามันแล่นมานี่มันไปทางใดซั่นน่ะส่องไปส่องมาไปเห็นหางเพิ่นสั่นสิเด้ออยู่ใน
ค่ะ
ใต้หางไม้มันมาจับเอามันก็บ่ฮ้องบ่หยังเลยแหละอุ้มมาก็บายหัวมันอยู่
อืม
ค่ะ
อุ้มมามาฮอดอุ้มขึ้นย่างออกมาพัดมีหญิงสี่คนแล่นออกมาผู้ผู้ออกมา
อืม ค่ะ
ไก่ค่อยได้ไก่ค่อยได้นั่นเอาไปเฮ็ดหยังล่ะเพิ่นว่าฮ้วย
ได้ได้บายหัวพร้อม
ข้อยได้ได้ลูบหัวมันนำพร้อมไก่มันงาม ไก่งามอยู่ไก่นั่นอือ
ลูบหัวมันน่ะสิเป็นเก้า จับหัวพร้อม
หรือว่ากันเก่าหาไว้นำลุง
กันไว้
โอ้ยตัวว่ามึงคืองามแท้ว่ะ
เพราะว่าแล้วมือลูบหัว
เพราะว่าได้จับหัวเนาะ
เออ
บันจับก็จับทั้งหางออกมา
เออ
หางนี่ก็สิเป็น
แล้วแต่
หางหาหางหกก็ได้เนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
ค่ะหรือคุณตาสิกันบ่เก้าหากันบ่
ย้านมัน
กันไว้เนาะ เพราะว่าเอามือลูบหัวเนาะ จับหัว
ค่ะ แต่ว่า
แม่หญิงสองโอ้สี่คนนั่นน่ะสำคัญนั่นมันแล่นมาหานั่น
ค่ะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าคุณตาก็ยัง
เออ
ข้องใจผู้หญิงเนาะ
ใจนั่นก็ยังของอยู่เนาะกับผู้หญิงสี่คนเนาะ
ของแม่หญิงพวกนั้นแหละเออ
อืม
หรือสิกันสี่สี่คุณตา
ข้อยว่านั่นบ่
ผู้หญิง
ไก่น่ะมันก็เป็นเก้าอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
อืมข้อยไปจับเอาจับมันก็เป็นเจ็ดน่ะ
ค่ะ
แม่ยิงนั่นมาแล่นมานั่นพอดีเอาโลดมันมาว่าข้อยว่าข้อยลักไก่มัน
อืม
ค่ะ
ค่ะ
มันก็เข้ากันกับไก่ในมือข้อยห้วย
ค่ะ
บ่ได้ลักแหล้วแต่ว่าไก่ไผโอ้ไก่อยู่ในป่าในดงข้อยก็จับเอาทีละว่า เท่านั้นล่ะพอดีหูเมื่อ
ผู้หญิงก็ผู้หญิงสี่คน
เออแม่ยิงสี่คนเทอกันหมดน่ะคนนั่นก็ว่ามาหาเห็ด
อืม เฒ่าอยู่บ่
บ่เห็นกระตากระเตอก็ยังบ่เห็น
อ๋อ
ค่ะ
แบบว่าเพิ่น
แม่ยิงนั่น
ค่ะ
บ่ได้ถือกะตา
บ่อุ้มไก่ขึ้นมาก็คือแม่ยิงก็แล่นมาหาโลดได้เดี๋ยวนี้
ค่ะ
แล่นแตกมาเลย
เออ
ก็แสดงว่าก็ต้อง
ก็
มีสี่ประมาณนี้เนาะ
เออเออ ก็สิว่าเป็นสี่นะ
ค่ะ
แม่ยิงสี่คนแล่นมาไวซ้ำ
ค่ะ
อื
ค่ะ
มาหาข้อย
ม ค่ะค่ะ
ของใจก็เลยเอาสี่เขาเป็นผู้หญิงเนาะคุณ
อืม
แต่
ค่ะ
ตาเนาะ
เออ
ว่าผู้หญิงก็นำสี่อยู่แล้วเนาะ
นั่นแหละ เออ
ค่ะ
ยิงสี่คนเนี่ยว่ะ
ก็มัก 974
เก้า
947 นี่ล่ะเนาะ
เออนี่แหละตัวข้อยมักนะหูเมื่อข้อยข้อยก็แปลแนวนี้ติหู
ค่ะ โอ้
ค่ะ
เมื่อขึ้นมา
ค่ะค่ะ ก็เอา
อืม
ค่ะ
ตามที่
เก้าสี่เจ็ดนี่ติ
คุณตาไสวเพิ่นตีให้แปลให้เนาะแต่ว่า
อืม
ค่ะ
ตัวเลขเพิ่มเติมกันหรือว่าอิหยังนี่บ่มีเลยเนาะ
บ่บ่บ่ทันมีตัวใดดอก
เอาตัวนี้เลย
มีแต่ตัวนี้ล่ะ
ค่ะหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันก็กันอยู่ในนี่ล่ะเป็น
ค่ะ
อืม
7447 หรือว่า 9449
เออ นี่ล่ะคันขยายสองโตก็ได้
หรือว่าอยากหันหัวเลขเก้าลงก็หันเอาเนาะคุณพ่อเนาะ
แล้วแต่ อืม
ค่ะ เรื่องราวความฝันก็มีส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ
เท่านั้นแหล้ว
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ
ก็พอดีหูเมื่อยังว่า
ค่ะแนวทางความฝันแล้วก็ตัวเลข
ค่ะ
อืม
ที่นำมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราเอาไปเป็นแนวทางเนาะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ค่ะสรุปตัว
ครับ
ะ
เลขของคุณตาสวัยเนาะค่ะ เลขของคุณตาสวัยค่ะ เก้าเจ็ดสี่ค่ะ เก้าสี่เจ็ดเนาะค่ะ เลขของคุณตาสวัยค่ะ เพิ่นฝันว่าได้จับไก่ค่ะ จับไก่ เพิ่นได้ตีเป็นไก่เก้าจับเจ็ดค่ะสี่ผู้หญิงสี่คนมาเห็นคุณตาสวัยอุ้มไก่ค่ะ เพิ่นว่าไก่เพิ่นเนาะค่ะ คุณตาสวัยบ่ให้ค่ะ เพิ่นว่าไก่ป่าค่ะ เลขของเพิ่นก็ได้เก้าเจ็ดสี่เก้าสี่เจ็ดเนาะค่ะ ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางค่ะสื่อสลากรัฐบาลเนาะค่ะ วันที่หนึ่งสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกเจ็ดอย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกามีเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันใหม่โศกโศกหมานหมานลำลำรื่อยรื่อยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของคุณตาสวัยนอค่ะ สวัสดีค่ะ